ที่เห็นหิ้วพะรุงพะรังนี่คือของกลางนะครับ ทั้งหมดนี้กำลังจะเอาไปเก็บรักษาเดี๋ยว ผมจะพามาดูว่ามีอะไรบ้าง นี่ อันนี้เป็นปืนไทยประดิษฐ์นะครับผมดัดแปลงสภาพมาจากแบงก์กัน ถ้าใครมีไว้ในครอบครองก็มีความผิดตามพรบอาวุธปืน มีโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาท อันนี้เป็นก๊อกนะครับ แต่ถ้าหากพกพาไปในเมืองหรือว่าหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะจะมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท นี่อันนี้ปืนแก๊ปนะครับสำหรับบ้านใครที่ยังมีอยู่นะก็ทำลายทิ้งได้เลยนะครับ เพราะว่าใครมีไว้ก็เป็นความผิดนะครับ ถูกจับมาไม่คุ้มกันนะเดี๋ยวมาดูอันอื่นๆว่ามีอะไรบ้าง โทรศัพท์นะครับ เป็นโทรศัพท์ที่ยึดจากคดีลักลอบเล่นการพนันออนไลน์นะครับ หรือว่าเล่นสล็อตนั่นแหละนะครับสำหรับวัยรุ่นนะ ใครที่เล่นอยู่ก็เลิกนะครับ นอกจากโดนจับแล้วก็ยังจะถูกยึดโทรศัพท์มือถืออีก เสียทั้งเงินที่เล่นการพนัน แล้วก็เสียโทรศัพท์ เสียเวลาเสียอนาคตอีกนะครับ อันนี้ขอเตือนไว้ก่อนขอเตือนไว้ก่อน เดี๋ยวเราเอาไปเก็บที่ห้องเก็บของกลาง ไปกันเลย ต้องทำใจทุกครั้งครับก่อนที่จะมาเปิดห้องนี้ เพราะว่ามันเคยมีที่โดนตุ๊กแกมันร่วงมาใส่ตัว แล้วไม่ใช่แค่ตุ๊กแกด้วยนะ มันมีแม้กระทั่งงูเขียว สงสัยงูเขียวจะมากินตับตุ๊กแก ตุ๊กแกไม่มี มีแต่จิ้งจก โอเค ผ่าน ช่วงนี้เปิดบ่อยครับ น่าจะหนีไปหมดแล้ว แต่ว่าถ้านานๆทีมาเปิดทีเนี่ย เรียบร้อย มีแน่นอน ช่วงนี้ แต่ว่าช่วงนี้มันไม่มีเพราะว่าผมมาเปิดแทบทุกวันนะครับ ส่วนของกลางที่เราเข้าไปเก็บเมื่อกี้นะครับ ก็ เก็บเพื่อรอคำสั่งศาลว่าจะริบหรือว่าคืนให้กับเจ้าของนะครับ แต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นคดียาเสพติด คดีปั่นสล็อตเนี้ยโดนริบมือถือแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวได้เวลากลับบ้านแล้วครับ ขอตัวแล้วครับผม